กรมพัฒนาที่ดินมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการเกษตรของประเทศ โดยมีภารกิจงานตั้งแต่การสำรวจ วิเคราะห์ จำแนกดิน การวางแผนการใช้ที่ดินในพื้นที่เกษตรกรรม ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย กำหนดและปรับเปลี่ยนพื้นที่ที่เหมาะสมในการปลูกพืช ฟื้นฟูและปรับปรุงความสมบูรณ์ของที่ดิน โดยมาตรการจัดการดินและปุ๋ยให้เหมาะสมกับพืช ช่วยลดต้นทุนการผลิตด้วยการส่งเสริมการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ส่งเสริมการพัฒนาที่ดินด้วยระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ ช่วยรักษาสมดุลของดิน ที่ดิน และนิเวศเกษตร รวมถึงถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดินผ่านเครือข่ายหมอดินอาสา ดำเนินงานวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อช่วยให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างความมั่งคั่งให้กับภาคการผลิตทางการเกษตร และมุ่งสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ด้วยวิสัยทัศน์ องค์การอัจฉริยะทางดิน ขับเคลื่อนการใช้ที่ดินอย่างเหมาะสม 15 ล้านไร่ ภายในปี 2570 ภายใต้แผนปฏิบัติราชการ 4 ประเด็นพัฒนา เพิ่มประสิทธิภาพการใช้ที่ดินให้เหมาะสมด้วยระบบบริหารจัดการเชิงรุก บริหารจัดการทรัพยากรดิน และที่ดินด้วยชุดข้อมูลที่มีมูลค่าสูง วิจัย พัฒนา และสร้างนวัตกรรมการพัฒนาที่ดินให้เป็นองค์กรอัจฉริยะทางดิน ยกระดับองค์การเข้าสู่ระบบราชการดิจิทัล ในช่วงที่ผ่านมา การวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อแก้ไขปัญหาทรัพยากรดินและที่ดินของประเทศ ภายใต้การดำเนินงานของกรมพัฒนาที่ดินนั้น แบ่งออกเป็น 7 สาขาวิชาการ ดังนี้ สาขาอนุรักษ์ดินและน้ำ เน้นการศึกษาวิจัย เพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน ป้องกันความเสื่อมโทรมของดินและน้ำ และการใช้มาตรการอนุรักษ์ดินและน้ำตามความเหมาะสมในแต่ละพื้นที่ สาขาเทคโนโลยีชีวภาพทางดิน ให้ความสำคัญกับการศึกษาวิจัย และพัฒนาผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์ สารอินทรีย์ และปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อใช้เป็นการปรับปรุงบำรุงดิน รวมทั้งศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพในดิน เพื่อสร้างระบบนิเวศที่ดีสำหรับการผลิตพืช สาขาการจัดการดินปัญหา มุ่งเน้นการวิจัยและพัฒนาเพื่อปรับปรุงพื้นที่ดินปัญหา เช่น ดินเค็ม ดินกรด ดินเปรี้ยวจัด ดินทราย ดินดาน ดินตื้น ให้สามารถใช้ประโยชน์ทางเกษตรกรรมได้อย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สาขาปรับปรุงบำรุงดิน การศึกษาวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการปรับปรุงบำรุงดิน เช่น การใช้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก และปุ๋ยพืชสด ร่วมกับมาตรการจัดการดิน สำหรับการปลูกพืชที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ สาขาการจัดทำฐานข้อมูลทรัพยากรดิน ที่ดิน และการประยุกต์ใช้ มุ่งเน้นการศึกษาวิจัย และพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อการจัดทำฐานข้อมูล การประยุกต์ใช้แบบจำลอง และเทคโนโลยีสารสนเทศ สำหรับการจัดการทรัพยากรดินและที่ดิน สาขาวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อม ศึกษาวิจัยเพื่อพัฒนาเทคนิคการวิเคราะห์ทดสอบทางวิทยาศาสตร์ และการประยุกต์ใช้เทคนิคการตรวจวัดคุณภาพดินและสิ่งแวดล้อม รวมถึงการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของภาคการเกษตร สาขานโยบาย เศรษฐสังคม และการบริหารจัดการภาครัฐ ศึกษาวิจัยเพื่อประเมินความคุ้มค่าและผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ รวมถึงศึกษาผลกระทบ แนวทางการจัดการที่ดิน เพื่อปลูกพืชเศรษฐกิจที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่และเกษตรกร โดยกรมพัฒนาที่ดินได้จัดการประชุมวิชาการเป็นประจำทุกปี เพื่อส่งเสริมให้นักวิจัยมีเวทีนำเสนอ และเผยแพร่ผลงานวิชาการ รวมถึงแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น ระหว่างนักวิชาการและผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ ในการนำเทคโนโลยีที่เหมาะสม มาใช้จัดการทรัพยากรดินและที่ดิน รวมถึงสนับสนุนให้นักวิจัยเพิ่มพูนประสบการณ์ และมีความรอบรู้ในหลากหลายสาขาวิชาการ ผลงานจากการศึกษาวิจัย สามารถต่อยอดองค์ความรู้ไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยี และนวัตกรรมด้านการจัดการดินและที่ดิน และถ่ายทอดไปสู่เกษตรกรให้เกิดการนำไปใช้ปฏิบัติ สามารถลดต้นทุนการผลิต เพิ่มประสิทธิภาพ และมีการใช้ประโยชน์ที่ดินได้อย่างยั่งยืน ดังเป้าหมายในการจัดงานในครั้งนี้ สร้างนวัตกรรม รู้ทันการเปลี่ยนแปลง สู่การบริหารจัดการทรัพยากรดินอย่างยั่งยืน